พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
มาดูการสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวนกันนะครับ รูปที่หนึ่งมีดินสอสามแท่ง และดินสอเก้าแท่ง สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง หรือรูปที่สองมีดินสอเก้าแท่ง และดินสอสามแท่ง เก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง
เมื่อจำนวนทั้งสองจำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กัน จะได้ผลบวกเท่ากัน
สามบวกเก้าเท่ากับเก้าบวกสามนะครับ